สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพฤหัสที่สามธันวาคมนะครับ ขอเริ่มที่ IFEC นะครับ IFEC นะครับได้เข้าซื้อหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานไฟฟ้าพลังงานลมนะครับบนเกาะเจจูนะครับ ประเทศเกาหลีใต้นะครับกำลังการผลิต สามสิบสาม เมกะวัตต์นะครับ คิดเป็นกำลังการผลิตของ IFEC นะครับที่ เจ็ดจุดเก้าสอง เมกะวัตต์นะครับ ในส่วนประเทศเวียดนามนะครับได้ลงนามบันทึกความเข้าใจนะครับพัฒนาโครงการพลังงานลมนะครับกำลังการผลิต สองร้อยสิบ เมกะวัตต์ โดยระยะแรกนะครับ ยี่สิบแปด เมกะวัตต์ของโครงการได้รับสัญญาซื้อขายไฟฟ้าแล้วนะครับ ในประเทศออสเตรเลียนะครับบริษัทอยู่ระหว่างการประมูลโครงการพลังงานลมนะครับกำลังการผลิต หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะวัตต์ คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับ รวมทั้งอยู่ระหว่างศึกษาโครงการพลังงานลมอีกราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์ซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมพัฒนากับโกวินนะครับ นอกจากโครงการในออสเตรเลียนะครับบริษัทยังอยู่ระหว่างศึกษาโครงการพลังงานในประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกานะครับประเทศบังคลาเทศ และประเทศลาวนะครับ คาดการณ์ผลการดำเนินงานปีห้าเก้านะครับอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบหกล้านนะครับเติบโต สองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการเดินเครื่องเต็มปีของโครงการโรงงานไฟฟ้าที่เข้ามาระหว่างปีห้าแปดนะครับทั้งหมด สามสิบหกจุดเจ็ดสอง เมกะวัตต์ นอกจากนี้ยังมีโครงการโรงงานไฟฟ้านะครับซึ่งคาดว่าจะทยอย ซี โอ ดี นะครับระหว่างปีหกหนึ่งนะครับ ผล กำลังผลิตปีห้าเก้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง เมกะวัตต์ ทางฝ่ายประเมินมูลค่าโครงการนะครับตามอายุสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะครับโดยวิธีส่วนลดกระแสเงินสดอิสระนะครับ ในราคาพื้นฐานนะครับที่ เก้าบาทหกสิบ สตางค์นะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับ IFEC วันนี้จะมีหุ้นเข้าใหม่นะครับคือเถ้าแก่น้อยนะครับ โดยเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ นะครับสามร้อยหกสิบล้านหุ้นนะครับ แบ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณของบริษัทนะครับสองร้อยสิบแปดล้านหุ้นนะครับนักลงทุนสถาบันหกสิบล้านหุ้น นะครับแล้วผู้มีอุปการะคุณของบริษัทอีกแปดสิบสองล้านหุ้นนะครับราคาเสนอขายที่สี่บาทต่อหุ้นนะครับ โดยทุนชำระแล้วก่อน ไอ พี โอ นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ ล้านหุ้นนะครับหรือสองร้อยห้าสิบห้าล้านบาทนะครับ ทุนชำระแล้วหลัง ไอ พี โอ นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านหุ้นนะครับหรือสามร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับ จะเข้าทำการซื้อขายใน ตลาดเซ็ตนะครับในหมวดเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับ มีหุ้นที่ติด Silent Period ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะครับหรือเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าล้านหุ้นนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลนะครับไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับหลังหักภาษีนะครับและสำรองตามกฎหมาย โดยมีที่ปรึกษาทางการเงินและผู้รับประกันการจัดจำหน่ายหลักนะครับคือบริษัทเอเชียพลัสนะครับ อัตรากำไรสุทธิโตเฉลี่ยนะครับ หนึ่งสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในสามปีข้างหน้านะครับจาก ยอดขายโตทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเฉลี่ย สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นนะครับหลังจากปรับปรุงและเพิ่มเครื่องจักรสายการผลิตใหม่ รวมถึงการสร้างโรงงานแห่งใหม่ สัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจะลดลงต่อเนื่องนะครับผลของสัดส่วนยอดขายต่างประเทศเพิ่มขึ้น ต้นทุนทางการเงินนะครับ หมดลงนะครับและอัตราภาษีจ่ายที่ลดลง หลังจากการเปิดดำเนินงานของโครงการแห่งใหม่ที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะนะครับที่จะรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีจาก บี โอ ไอ ทางฝ่ายประเมินราคาพื้นฐานนะครับอิง พี อี สิบหก เท่านะครับให้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ พี อี ในหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มที่ทางฝ่ายทำการวิเคราะห์นะครับ ที่ พี อี เฉลี่ย สิบสอง ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับ สาเหตุที่อิง พี อี หุ้นกลุ่มนี้นะครับเนื่องจากลักษณะธุรกิจมีความคล้ายคลึงกันนะครับคือเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ และผลที่ให้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผลจากอัตรากำไรสุทธิเฉลี่ยนะครับ ปี ห้าหก ถึงปี หกสิบ นะครับของเถ้าแก่น้อยนะครับน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของหุ้นกลุ่มเครื่องดื่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเมินราคาพื้นฐานนะครับอยู่ที่ ห้า บาทนะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับเถ้าแก่น้อย ต่อที่กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ ในสัปดาห์หน้าจะมีการประมูลรถไฟฟ้าทางคู่นะครับช่วงชุมชุมทางถนนจิระขอนแก่นนะครับราคากลาง สองหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาท ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประมูล สี่ รายนะครับคือ ซี เค ไอ ที ดี Stake และ Unique นะครับ โดยเป็นการประมูลแบบ e-auction ในวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ ทางฝ่ายคงมุมมองบวกนะครับต่อตลาดงานภาครัฐล่าสุดนะครับครม.เห็นชอบแผนปฏิบัติการนะครับด้านคมนาคมขนส่ง ระยะเร่งด่วนนะครับปี ห้าเก้าถึงหกสิบ นะครับจำนวน ยี่สิบ โครงการ วงเงินรวมถึง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ โดยมี หก โครงการนะครับมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านนะครับ มีความพร้อมประมูลภายในปี ห้าแปด ส่วนอีก สิบสี่ โครงการจะดำเนินการประกวดราคาได้ในปี ห้าเก้า ถึงปี หกสิบ นะครับวงเงินที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ล้านล้านบาท โดยภาครัฐจะเร่งประมวลการประมูลให้เร็วมากขึ้น ตอนนี้โครงการเหล่านี้นะครับเป็นไปตามที่ทางฝ่ายคาดว่าจะเป็นแรงหนุนนะครับให้มูลค่างานเซ็นใหม่ฟื้นตัวตั้งแต่ปี ห้าเก้า จากปีภาวะซบเซาในปี ห้าแปด กระทรวงการคลังนะครับพิจารณาปรับคุณสมบัติผู้เข้าประมูลโครงการภาครัฐขนาดใหญ่นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายกลางและเล็กร่วมประมูลได้นะครับ ทางฝ่ายคาดว่าไม่น่าเป็นปัจจัยลบนะครับต่อผู้ประกอบการรายใหญ่ เพราะการก่อสร้างโครงการภาครัฐนะครับยังต้องใช้เทคโนโลยีในการก่อสร้างแบบพิเศษ ซึ่งผู้ประกอบการรายกลางและเล็กนะครับอาจทำได้แต่คงไม่ชำนาญนะครับ คุณภาพงานยังเป็นที่น่าสงสัยนะครับและน่าจะมีต้นทุนที่สูงกว่า เชื่อว่าภาครัฐยังต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือในการสร้างงานที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ดังนั้นทางฝ่ายยังเชื่อว่าปัจจัยนี้น่าจะไม่คุกคามต่อศักยภาพในการได้งาน ใหญ่นะครับของภาครัฐของผู้ประกอบการรายใหญ่ กำหนดการประมูลโครงการใหญ่ที่ออกมาต่อเนื่องนะครับจะทำให้วงจรขาขึ้นของธุรกิจนี้มีความเป็นไปได้ และเป็นปัจจัยเร่งต่อราคาหุ้นในการเก็งกำไรการประมูลงานนะครับ เลือก ซี เค เป็น top pick ของกลุ่มนะครับโดยมีราคาพื้นฐานที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ